ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ประกันชีวิตสะสมทรัพย์เด่น First Simple ที่ธนาคารกรุงเทพปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
หลังจากที่ตลาดเริ่มเบาใจเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยไปได้สักระยะหนึ่งนะคะเนื่องจากทางด้านของนายเจอโรมพาวเวลผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐออกมาระบุบอกว่ารอก่อนรอให้ตลาดแรงงานฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะคะค่อยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะคะก็ส่งผลทำให้สินทรัพย์อย่างทางด้านของทองคำค่ะพุ่งทะยานในเช้าวันนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะแต่ค่ำคืนวันนี้เนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจหลากหลายนะทั้งตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 2 ของสหรัฐรวมไปถึงทิศทางของการขอรับสวัสดิการการว่างงานก็ต้องติดตามด้วยว่าจะประเมินทิศทางเหล่านี้เนี่ยนะคะสะท้อนออกมาในรูปของความต้องการทองคำได้อย่างไรบ้าง
ขณะเดียวกันสหรัฐยังคงต้องกลับมาติดตามสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเดลต้าก็จะคุมไม่อยู่กันแล้วด้วย และที่สำคัญเขาเตรียมที่จะมาประกาศให้ประชาชนกลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะสะท้อนให้ถึงว่าเหตุการณ์มันอาจจะกลับไปเร็วร้ายกันได้อีกหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้บ้านเราตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าในส่วนของวัคซีนแน่นอนพรุ่งนี้ไฟเซอร์จากสหรัฐ 1.54 ล้านโดสจะถึงมือกันแล้วด้วย ก็จะเตรียมฉีดให้กับบุคลากรด่านหน้ากันด้วยนะคะ และขณะเดียวกันสวิตเซอร์แลนด์มีการส่งมอบไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องช่วยหายใจ หรือว่าที่ตรวจสำหรับผู้ที่เป็นไวรัสโควิด -19 ให้กับประเทศไทยในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ความช่วยเหลือจากหลากหลายประเทศนะคะมุ่งส่งตรงเข้ามาเพื่อกอบกู้วิกฤตโควิด -19 ในระลอกนี้นะคะท่ามกลางการกอบกู้วิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าก็มีการประมาณการเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มแย่ลงส่วนทางด้านของการประเมินภาพการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะตลอดสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่ามีแรงเทขายค่อนข้างหนักราคาในหุ้นทั้งด้านของเทคโนโลยีโรงเรียนกรวดวิชานะคะแล้วก็ธุรกิจ
ค่ะ
healthcare ของจีนนะคะล่าสุดเนี่ยถึงขนาดที่ว่าจีนจะต้องมีการจัดนัดประชุมออนไลน์เลยเพื่อทำความเข้าใจกับบริษัทการเงินชั้นนำระดับโลกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปตัดขัดขวางนะคะไม่ให้บริษัทจีนเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐแต่อย่างใดแหละค่ะโดยประเด็นดังกล่าวนี้นะคะก็เปิดเผยออกมาค่ะจากทางด้านของสำนักข่าว CNBC นะคะสื่อต่างประเทศอ้างโดยรายงานแหล่งข่าวว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของจีนแจ้งต่อบริษัทโบรกเกอร์ว่าจีนจะอนุญาตให้บริษัทของจีนเสนอขายหุ้นสามัญแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกในตลาดหุ้นสหรัฐได้ตราบใดที่บริษัทเหล่านี้ดำเนินการตามข้อกำหนดว่าด้วยการนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งการนำหุ้นนี้เนี่ยนะคะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐ ถือเป็นการอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติสามารถเข้าถึงการลงทุนในหุ้นจีนได้ และบริษัทจีนได้ ซึ่งก็เป็นอีกแนวทางที่จะช่วยให้บริษัทจีนนั้นสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามาได้นะคะ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายค่ะ หากเกิดความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ โดยในช่วงค่ำคืนของเมื่อวานที่ผ่านมา 28 กรกฎาคม ระหว่างที่เราติดตามผลการประชุมของเฟดนะคะ ทางด้านของนายฟ่านซิงไห่รองประธาน CSRC หรือว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของจีน จัดการประชุมออนไลน์ร่วมกับบรรดาผู้บริหารชั้นนำระดับโลกค่ะ เพื่อระงับกระแสความตื่นตระหนกในตลาดเงินที่มีการกระหน่ำขายหุ้นในกลุ่มต่างๆของจีน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยี โรงเรียนกวดวิชาและก็ healthcare นะคะ ในขณะเดียวกันก็มีมุมมองอีกส่วนหนึ่งที่เปิดเผยออกมาจากทางด้านของนายหมิงเหลียว หุ้นส่วนก่อตั้งบริษัท Prospect Avenue Capital ซึ่งเป็นบริษัทด้านการลงทุนในกรุงปักกิ่งระบุว่า ตอนนี้เนี่ยทางการจีนพยายามที่จะบริหารให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียม ดังนั้นนะคะในโอกาสข้างหน้าอสังหาริมทรัพย์การศึกษา การดูแลสุขภาพจะเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ 3 กลุ่ม ที่รัฐบาลจะต้องจัดการกับกลุ่มธุรกิจเหล่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะค่ะ
เขาบอกว่าที่มีการทำแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้เกิดการเท่าเทียมไม่ได้จะหักแข้งหักขาอะไรกันด้วยนะคะแต่ว่าประเด็นนี้ยังคงต้องติดตามด้วยเพราะว่ามีหลากหลายธุรกิจเลยได้รับผลกระทบกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันติดตามกันต่อในส่วนของวัคซีนกันบ้างนะคะต้องบอกว่าไฟเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัคซีนเลยที่ได้รับความนิยมแล้วก็หลากหลายประเทศอยากจะได้วัคซีนตัวนี้นะคะเข้าไปฉีดให้กับประชาชนของตัวเองค่ะแต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะต้องมีการพิจารณากันด้วยเพราะว่าไฟเซอร์เขาออกมาบอกนะคะว่าหลังจากฉีดโดสที่2ไปแล้วเนี่ยในเรื่องของภูมิอาจจะมีการปรับลดลงไปด้วยค่ะ โดยทางด้านของ CEO ของบริษัทไฟเซอร์นะคะนายอัลเบิร์ตบูรามีการเปิดเผยในรายการ The Exchange ของ CNBC ค่ะบอกว่าประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของไฟเซอร์นั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปโดยจะลดลงสู่ระดับประมาณ 84% หลังจากประชาชนฉีดวัคซีนโดสที่ 2 ไปแล้วประมาณ 4-6 เดือนโดยความคิดเห็นนี้นะคะอ้างอิงจากผลการศึกษาครั้งใหม่ของไฟเซอร์ซึ่งยังต้องรอการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญและมีขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างไฟเซอร์กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสหรัฐเกี่ยวกับความจำเป็นในการฉีดวัคซีนโดสที่ 3 เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ โดยเขาบอกด้วยนะคะว่าจากผลการศึกษาบ่งชี้ว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพสูงที่สุดระดับ 96.2% ในช่วง 1 สัปดาห์ถึง 2 เดือนหลังจากได้รับวัคซีนโดสที่ 2 หลังจากนั้นประสิทธิภาพของวัคซีนจะลดลงเฉลี่ย 6% ในทุกๆ 2 เดือนค่ะและประสิทธิภาพของวัคซีนจะลดลงเหลือประมาณ 84% หลังจากการฉีดโดส 2 ไปแล้ว 4-6 เดือนโดยหลังจากนี้ไฟเซอร์เตรียมยื่นข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโควิดโดสที่ 3 ให้กับเจ้าหน้าที่ควบคุมด้านกฎระเบียบของสหรัฐอย่างเป็นทางการภายในกลางเดือนสิงหาคมนี้ นอกจากนี้นะคะบริษัทไฟเซอร์มีการคาดการรายได้เฉพาะจากการจำหน่ายวัคซีนป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 แบบฉีด 2 โดสที่พัฒนาร่วมกับบริษัท BioNTech ของเยอรมนีจะอยู่ที่ 33,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าคิดเป็นประมาณ 1.1 ล้านล้านบาทสำหรับวัคซีนไฟเซอร์มีกำหนดส่งมอบตลอดทั้งปีนี้จำนวน 2,100 ล้านโดสให้กับนานาประเทศที่ทำสัญญาร่วมกันค่ะ
ต้องรอดูนะคะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะคะออกมาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทางด้านการตลาดด้วยนะคะนอกเหนือจากการตรวจสอบประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็คาดหมายกันว่าอาจจะเป็นการสร้างยอดขายในอนาคตนะคะเพราะว่าออกมาย้ำอีกครั้งด้วยว่าวัคซีนในเข็มที่3เนี่ยถ้ากระตุ้นแล้วภูมิจะขึ้นอีก 2-5 เท่าเลยทีเดียวละค่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่เราเกริ่นกันไปว่าตอนนี้เนี่ยความต้องการทองคำณปัจจุบันนะคะยอมรับว่าโควิดนั้นถูกกดดันนะคะทำให้แนวโน้มของทองคำเนี่ยเป็นที่ต้องการน้อยลงไปแล้วค่ะเราไปตรวจสอบดูนะคะวันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาจากทางด้านของสภาทองคำโลกนะคะที่ระบุบอกว่าความต้องการทองคำทั่วโลกนั้นยังไม่ฟื้นตัวจากผลกระทบของโควิด
ค่ะ
-19 ค่ะ โดยสภาทองคำโลกหรือว่า WGC นะคะเปิดเผยว่าความต้องการทองคำทั่วโลกในไตรมาสที่ 2 นั้นอยู่ที่ระดับ 955.1 ตันทรงตัวเมื่อเทียบเป็นรายปีจากการเพิ่มขึ้น 17% เมื่อเทียบเป็นรายไตรมาสโดยได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนและธนาคารกลางทั่วโลกเพิ่มการเข้าซื้อทองคำแต่อย่างไรก็ตามค่ะการนำเอาทองคำมาใช้ในการทำอัญมณีชะลอตัวลงเนื่องจากผลกระทบของโควิด -19 โดยการใช้ทองคำเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำอัญมณีในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับ 6 เดือนแรกของปีอื่นๆนับตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมาความต้องการทองคำของผู้ผลิตอัญมณีและธนาคารกลางต่างๆทรุดตัวลงในช่วงที่โควิด -19 แพร่ระบาดในปี 2563 กระทบฐานะการเงินของรัฐบาลและทำให้ร้านอัญมณีต้องปรับตัวหรือว่าปิดตัวลงนะคะส่งผลกระทบต่อรายได้ประชาชนโดย WGC ระบุว่าความต้องการทองคำในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้อยู่ที่ 1,833.1 ตันลดลงจากระดับก่อนหน้าของปี 2563 ในช่วงเวลาเดียวกันที่ 2,044 ตันและลดลงจากปี 2562 ที่ระดับ 2,195.5 ตัน และระบุด้วยนะคะบอกว่ากองทุน ETF ซึ่งเป็นสถาบันที่เก็บรักษาทองคำสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นั้นมีการถือครองเพิ่มขึ้นค่ะในไตรมาสที่ 2 หลังจากที่มีการปรับลดการถือครองในช่วง 2 ไตรมาสก่อนหน้าธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกได้เข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นในไตรมาสที่ 2 มากกว่าไตรมาสใดๆในช่วงเวลาของ 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ
อาจจะต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นกดดันทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเศรษฐกิจตลาดหุ้นหรือว่าแม้แต่ความต้องการของทองคำกันด้วยนะคะพอพูดถึงเศรษฐกิจแน่นอนค่ะว่าประเทศไหนที่ได้รับผลกระทบอาจจะต้องมีการปรับตัวลดลงของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยค่ะที่ต้องบอกว่าวันนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้อาจจะต้องมีการปรับตัวลดลงมาขยายตัวได้
ค่ะ
1.3% จากเดิมที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้ 2.3% ค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงการส่งออกก็ต้องบอกว่าของบ้านเรานั้นยังส่งออกได้ดีค่ะ โดยทางด้านของคุณกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังมีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าวันนี้กระทรวงการคลังได้ปรับลดคาดการณ์อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของไทยในปีนี้ลงเหลือขยายตัว 1.3% โดยมีช่วงคาดการณ์ที่ 0.8 ถึง 1.8% เมื่อเทียบกับประมาณการครั้งก่อนเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่คาดการณ์กันไว้ว่า GDP จะขยายตัวได้ 2.3% เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจการเดินทางระหว่างประเทศและจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยส่วนการส่งออกนะคะมองว่าสินค้าส่งออกมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นตามการขยายตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกซึ่งในช่วง 5 เดือนแรกมูลค่าการส่งออกสินค้าขยายตัวสูงถึง 14.5% ส่งผลให้คาดว่ามูลค่าการส่งออกของไทยในปีนี้นะคะจะขยายตัว 16.6% มีช่วงคาดการณ์ 16.1 ถึง 17.1% ปรับเพิ่มขึ้นจากคาดการณ์ครั้งก่อนที่ 11% ค่ะส่วนในปีหน้าปี 2565 มองว่า GDP จะเร่งตัวขึ้นเป็น 4-5% จากการประเมินว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆกลับมาทำงานได้มากขึ้นการท่องเที่ยวฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีการเดินทางระหว่างประเทศค่ะ
นี่ก็เป็นภาพของเศรษฐกิจนะคะที่นำมาฝากกันละค่ะ ส่วนใครอยากจะประเมินนะคะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจที่ถูกกดดันจากวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ จะส่งผลต่อทิศทางของตลาดหุ้นไทยอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
คุณย่ากินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ 99 ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงิน อัดแน่นข้อมูลตลาดทุน ทันโลกเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุน พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126-30 ต่อ 1310 และ 1313
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SCB Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง
Powering the future. Empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการค่ะแน่นอนว่าภาวะเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจไทยที่อาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ มีผลกระทบต่อภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นด้วย
ค่ะ
ดังนั้นนักลงทุนจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรวันนี้ค่ะ ติดตามมาฝากกันนะคะ จากการสัมภาษณ์ผ่านรายการ Market Today ค่ะ
นะคะท่ามกลางการปรับลดตัวเลข GDP ของทั้งหน่วยงานต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งกระทรวงการคลังเองออกมาประเมินวันนี้ปีนี้เนี่ย GDP ไทยอาจจะโตได้สักประมาณ 1% เศษๆ 1.8% เนี่ยนะคะในมุมมองของ Finansia เองเราประเมินอัตราการเติบโตในปีนี้เอาไว้สักเท่าไหร่อะคะ
คือจริงๆเราก็จะยึดตามตัวเลขของทาง หลายๆเฮาส์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสสคหรือแบงก์ชาตินะครับอย่างแบงก์ชาติล่าสุดก็คาดอยู่ที่ประมาณสัก ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ 1.8 นะครับแต่ก็ ยังไม่ได้รวมในส่วนของ downside จากการล็อกดาวน์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นผมคิดว่า GDP ถ้าเอาสถานการณ์ปัจจุบันคือถ้าคุมได้ในเดือนสิงหาเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะอยู่สักประมาณ 1% บวกลบนะครับแต่ว่าถ้ามันลากยาวกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าปีนี้ GDP ไทยอาจจะทำได้แค่ทรงตัวตัวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า สิ่งที่ มันทำให้การฟื้นตัวมันช้าเนี่ยแล้วก็ล็อกดาวน์แล้วมันอาจจะจบยากก็คือ วัคซีนที่มันยังมีปริมาณ ค่อนข้างน้อยกว่าที่เราเคยคาดไว้นะครับอย่างจริงๆภายในสิ้นปีนี้ถ้าเทียบไทม์ไลน์ของสบคในช่วงสักประมาณเดือนเมษาเนี่ย จริงๆวัคซีนต้องเข้ามาแล้วก็น่าจะฉีดครบประชากร 60% 70% ได้เนี่ยภายใน Q4 นะครับแต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขที่จะเข้ามาณปัจจุบันมันค่อนข้างจะน้อยกว่าพอสมควรนะครับอย่างเดือนละ10
ค่ะ
ล้านโดสแอสตราเซเนกาอาจจะได้แค่5 ล้าน6 ล้านเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันทำให้ ภาพเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นถ้าวัคซีนยังมาไม่เร็วเนี่ยหรือว่ายังไม่เพียงพอเนี่ยพอกลับมาเปิดประเทศหรือว่าเปิดเมืองปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นตัวเลขที่ค่อยๆขยับขึ้นอีกอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ไฮไลท์หลักเลยในหัวใจสำคัญคือวัคซีนต้องเข้ามาให้เร็วแล้วก็ต้องเป็นวัคซีนที่ สามารถกันสายพันธุ์เดลต้าได้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีความพยายามแหละนะคะในการที่จะอยากจะได้วัคซีนมาช่วยกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจนะคะในขณะเดียวกันภาครัฐก็ออกมาตรการต่างๆออกมาเพื่อที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้เราคิดว่ามันเพียงพอไหมคะพอจะฟื้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้หรือเปล่าคะ
ผมว่ายากนะครับคือถ้าเอากันตามตรงเนี่ยผมคิดว่าเป็นคือเรียกว่าอะไรดีอย่างมาตรการเยียวยาที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการให้เงินหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเทียบกับรายได้ที่ต้องสูญเสียไปจากการปิดโรงปิดร้านต่างๆคิดว่ามันเทียบกันไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นมาตรการที่เพียงแค่ประคับประคอง นะครับให้เศรษฐกิจเนี่ยมัน
ค่ะ
ไม่หดตัวแย่มากเกินไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าตราบใดที่ยัง วัคซีนยังมาช้าแล้วก็ไม่สามารถที่จะ คุมตัวเลขแล้วกลับมาเปิดเมืองเปิดร้านค้าเปิดห้างได้อีกครั้งเนี่ยผมคิดว่ารัฐ ก็อาจจะไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะเยียวยาไปได้ตลอด นะครับ
ค่ะ
ในอีกหลายๆรอบข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตลาดไม่คือหลังๆเนี่ยชัดเจนว่าตลาดไม่ได้ให้น้ำหนักกับมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือนะแต่ตลาดอยากจะเห็นคืออยากจะเห็นเรื่องของ การนำเข้าวัคซีนที่เร็วแล้วก็ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันลดลงตามลำดับมากกว่าคือถ้าภาพออกมาแบบนี้เนี่ยตลาดพร้อมจะปรับขึ้นและเป็นการปรับขึ้นอย่างมั่นคงมากกว่านะครับในขณะที่มาตรการเยียวยาโอเคแหละมันอาจจะเข้ามาเป็นบวกกับหุ้นในบางกลุ่มแต่มันก็เป็นเพียงแค่
ค่ะ
sentiment ระยะสั้นๆในขณะที่ถ้าภาพใหญ่ยังล็อกอยู่เนี่ยอันนี้มันก็ไปต่อได้ค่อนข้างยากครับ
ค่ะงั้นขอไปดูปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนช่วงสั้นนะคะเมื่อวานนี้สำหรับผลการประชุมของเฟดที่ ทางด้านผู้ว่าการของเฟดคุณเจอโรมพาวเวลออกมาระบุว่าไม่รีบร้อนหรอกจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะตรงนี้มันสามารถทำให้นักลงทุนเบาใจไปได้เปราะหนึ่งไหมคะแล้วเราประเมินสถานการณ์เรื่องของอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อว่ามันจะคลี่คลายลงไปหรือเปล่าเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ยังต้องรอเรื่องของนโยบาย QE tapering ด้วยใช่ไหมคะ
ครับคือเมื่อวานนี้การประชุมเฟดออกมาเนี่ยโทนค่อนข้างที่จะค่อนไปทางผ่อนคลายแต่ถามว่า
ค่ะ
มันดีกว่าที่เราคิดไหมผมคิดว่ามันยังสอดคล้องกับที่ตลาดมองส่วนใหญ่มากกว่าทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
ถ้อยแถลงคืออาจจะมีถ้อยแถลงบางคำที่เริ่มเห็นคำใหม่ๆออกมานะครับจากเดิมที่จะใช้คำว่าเฟดยังใช้ความอดทนรอให้เศรษฐกิจฟื้นตัวรอบล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเริ่มมีการพูดถึงว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวไปในทิศทางที่ เฟดคาดหวังแต่ว่ายังเหลือระยะทางให้ต้องเดินอีกก็คือยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะครับเฟดยังอยากจะรอดูตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่งนะครับออกมาอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ต้องการใช้เวลาอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะเริ่ม คิดถึงเรื่องการ taper หรือการลด QE พอพูดออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยยังผ่อนคลายนะครับแล้วก็สิ่งที่ตลาดคาดอยู่แล้วเนี่ยคือไตรมาสที่3เนี่ยคงจะเป็นช่วงในการพิจารณามากกว่านะครับแล้วก็ไตรมาสที่4น่าจะเริ่มเห็นความชัดเจนว่า
ค่ะ
QE จะลดจาก 120,000 ล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ยลงมาเหลือเท่าไหร่นะครับจะเริ่มลดเดือนไหนนะครับแล้วก็ทยอยลดเป็นขั้นบันไดเนี่ยต่อเนื่องกันไปจนถึงปีหน้านะครับภาพนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่4ไปปลายไตรมาส เพราะฉะนั้นโดยรวมยังคงสอดคล้องแล้วก็ ทำให้เม็ดเงินเนี่ยจะเห็นว่าก็เริ่มดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีการอ่อนค่าลงมาแล้วก็สกุลเงินเอเชียแข็งค่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ เคลื่อนไหวในแดนบวกได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับก็จากอานิสงส์ของเรื่องของเฟดเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ แล้วจังหวะของการเคลื่อนไหวที่ดีพอสมควรนี้น่าจะกินระยะเวลาแค่ 1-2 เดือนจากนี้ไปหรือเปล่าคะเพราะว่าก็ยังมีปัจจัยที่รออยู่ Q4 ใช่ไหมคะที่อย่างไรก็แล้วแต่มันต้องมีการลดแน่นอนอะสำหรับ QE อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ฮะคือถ้าดูโดยรวมผมคิดว่าช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการผ่อนคลายระยะสั้นแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เริ่มมีการ kick off เรื่องของการลด QE จริงๆเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นเอเชียก็คงจะโดนกดดันอ่อนๆนะคงจะไม่ได้โดน panic sell ทีเดียวเพราะตลาดก็คาดหวังอยู่แล้วว่า QE ยังไงก็ตามมันคงจะลดแหละมันอยู่ที่ว่าจะลด
ค่ะ
Q4 เลยไหมหรือว่าอย่างช้าที่สุดก็คือเป็น Q1 ปีหน้านะครับตลาดมองภาพนี้อยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะการทยอย รินออกในแง่ของเม็ดเงินที่อาจจะมีขายออกไปนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าแรงขายมันก็คงจะไม่ได้แบบหนักหนาอะไรมากเพราะว่าเอาจริงๆในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเม็ดเงินก็ไม่ค่อยไหลเข้าเอเชียเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับที่ไหลเข้าจริงๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีแค่ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับกับจีนด้วยซ้ำนะอันนี้ถ้าผิดขออภัยนะพอดีผมเคยดูไว้แต่ผม
ค่ะ
ลืมไปแล้วนะครับแต่หลักๆคือจะไปไหลเข้าทางฝั่งของเอเชียเหนือเอเชียตะวันออกในขณะที่
ค่ะ
เกาหลีไต้หวันแล้วก็ตลาดทิพย์เนี่ยจริงๆโดนขายเกือบหมดเลยนะครับโดยเฉพาะไทยนะในอาเซียนเนี่ยไทยโดนขายหนักสุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้า QE ลดก็คงจะเห็นภาพนี้กดดันอยู่นะแต่ผมคิดว่าปัจจัยที่จะมีผลกับตลาดหุ้นไทยมากกว่าเนี่ยคือเรื่องของการคุมโควิดนะครับสุดท้ายกลับมาที่ประเด็นนี้อยู่ดีเพราะว่าหนึ่งคือถามว่าต่างชาติจะขายไทยอีกมากขนาดไหนผมคิดว่าคงจะขายไม่เยอะเพราะเขาขายมาติดต่อกันเนี่ยหลายปีแล้วโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่มีโควิดนี่ขายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมากนะปีนี้เนี่ยแค่ครึ่งปีนี้ขายไปประมาณ 90,000 ล้านแล้วนะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
แน่นอนนะคะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นภาครัฐบาลแล้วก็เอกชนมีมาตรการต่างๆนะคะออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะรวมไปถึงในเรื่องของมาตรการปรับโครงสร้างหนี้กันด้วยซึ่งวันนี้ทางด้านของสมาคมธนาคารไทยเขามีความคืบหน้าในเรื่องนี้มาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยคุณพยงศรีวณิชนะคะประธานสมาคมธนาคารไทยมีการเปิดเผยค่ะตั้งแต่เกิดวิกฤตไวรัสโควิด -19 ธนาคารสมาชิกได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่องตามมาตรการการปรับโครงสร้างหนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยในเดือนกรกฎาคมนะคะมีลูกค้าขอรับความช่วยเหลือสูงสุดจำนวน 6 ล้านบัญชีวงเงินความช่วยเหลือรวม 4.25 ล้านล้านบาทเป็นวงเงินสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ 8 แสนล้านบาทค่ะลูกค้า SME 1.8 ล้านล้านบาทและลูกค้ารายย่อย 1.6 ล้านล้านบาทที่ผ่านมานะคะมีลูกค้าบางส่วนได้ออกจากมาตรการเนื่องจากกลับมาชำระหนี้ได้ในช่วงที่สถานการณ์ดีขึ้นล่าสุดยังมีลูกค้าอยู่ภายใต้การให้ความช่วยเหลือรวม 1.89 ล้านบัญชีคิดเป็นวงเงินช่วยเหลือกว่า 2 ล้านล้านบาทค่ะแบ่งเป็นวงเงินสินเชื่อลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ 5.6 แสนล้านบาทลูกค้า SME 8.2 แสนล้านบาทและลูกค้ารายย่อย 6.2 แสนล้านบาทนอกจากนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะคะ บอกว่าทางสมาคมธนาคารไทยแล้วก็ธนาคารสมาชิกเขามีการยกแผนยกระดับนะคะเพื่อความต่อเนื่องให้กับการให้บริการโดยคำนึงความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็พนักงานค่ะแนะนำให้ลูกค้าทำธุรกรรมการเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง mobile banking application internet banking รวมไปถึงตู้ ATM ซึ่งสามารถทำธุรกรรมได้หลากหลายค่ะทั้งฝากถอนเงินสดโอนเงินจ่ายบิลยืนยันตัวตนรวมถึงบริการผูกบัญชีพร้อมเพย์โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาเพื่อความสะดวกและลดความเสี่ยงด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะในการบริหารจัดการช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่จะทำให้ทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะสามารถดำเนินการธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องนะคะใช้บริการทางด้านของการเงินได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะคะท่ามกลางความเสี่ยงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันแล้วค่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือการประเมินความเสี่ยงนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการปรับตัวลดลงของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของจีนล่าสุดในมุมมองของบลจ. BCAP ก็เสนอทางเลือกมาฝากกันค่ะ ดร.ธนาวุฒิพรโรจนางกูลรองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าสายงานบริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลเปิดเผยถึงกรณีที่ทางการจีนออกมาตรการควบคุมกิจการของบริษัทคอน sumer เทคโนโลยีออกมาอย่างต่อเนื่องกดดันทำให้นักลงทุนเทขายหุ้นในกลุ่มเทคสาเหตุหลักๆก็คือมุ่งสร้างการเติบโตให้มีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำในระบบเศรษฐกิจและก็ต้องการดูแลความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นด้านเสถียรภาพทางการเงินการแข่งขันอย่างเสมอภาคป้องกันการกีดกันทางการค้าการดูแลความมั่นคงด้านการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลและสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมค่ะทำให้ประเมินว่าหุ้นในกลุ่ม China Consumer Tech กำลังเข้าสู่ช่วงของการปรับฐานเพื่อสะท้อนการเติบโตที่ลดลงค่ะจึงแนะนำนะคะการลงทุนในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ China Non Consumer Tech เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องในกลุ่ม Clean Energy Biotech และก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรมและเป็นฐานการผลิตของโลกที่อาจจะถูกผลกระทบทำให้ราคานั้นปรับตัวลดลงนะคะแต่ภาครัฐยังสนับสนุนในกลุ่มอุตสาหกรรมดังกล่าวค่ะซึ่งท่านมีโอกาสการลงทุนนะคะผ่านรูปแบบของกองทุนรวมไม่ว่าจะเป็นกองทุน BCAP X Health และ BCAP Clean ค่ะ
ตอนนี้นะคะอาจจะต้องย้ายจากกองทุนหนึ่งไปอีกกองทุนหนึ่งก่อนนะคะเพื่อเป็นการหาผลตอบแทนแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะทุกอย่างมีวิธีแก้ไขเสมอนะคะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องรู้เท่าทันสถานการณ์เท่านั้นเองนะคะสามารถติดตามเรื่องราวต่างๆได้ในรายการของเราค่ะเป็นประจำทุกวันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นของเรา ผมจะชนะ